ไปรักคนมีเจ้าของทำยังไงดีคะคุณพ่อ ความรักที่แท้จริงอะมันไม่ต้องครอบครองก็ได้รู้ปะ มันรักกันเป็นเพื่อนรักกันเป็นกัลยาณมิตรกัน รักกันโดยหวังดีให้แก่กัน คนเราเนี่ยมันถูกปลูกฝังว่าความรักมันต้องครอบครอง ความรักมันต้องครอบครอง เธอต้องเป็นของฉันคนเดียว ความรักจริงๆนะมันเป็นทุกข์นะ ผมจะบอกความรักที่ไม่ทุกข์คือความรักที่ไม่ต้องครอบครองมันไม่ทุกข์ เราเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นเพื่อนกันคอยคุยกันเฮฮาปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ย บางทีเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันอาจจะมีความสุขมากกว่าเป็นแฟนกันนะ เพราะผมมองว่าไอ้สถานะคำว่าแฟนเนี่ยมันเหมือนสถานะ นักจับผิดกันนะ เหมือนสถานะ นักสืบนักจับผิดอะ วันๆก็มาจับผิดคนอื่นเพราะว่ามึงจะไปมีนู่นเขาจะรักฉันไหมจะทิ้งฉันไหมอย่างเงี้ย สถานะนักจับผิด ความรักมันรักได้โดยไม่ต้องครอบครองนะบางทีเป็นเพื่อนยังมีความสุขมากกว่า อันนี้ก็บอกให้ฟังนะครับ แต่ใครจะทำยังไงก็ แล้วแต่